CGNTV.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Living Life รายการที่จะนำเราเฝ้าเดี่ยว แล้วก็ศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ กับผมวิชิตสมมาตร วันนี้ เราจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมอพยพบทที่ 13 ข้อที่ 11 จนถึงข้อที่ 22 นะครับ
อพยพ บทที่ 13 ข้อ 11 ถึง 22
เมื่อพระยาเวห์ทรงนำท่านไปยังแผ่นดินของคนคานาอัน ดังที่ได้ปฏิญาณไว้กับท่านและบรรพบุรุษของท่าน พระองค์ได้ประทานแผ่นดินนั้นแก่ท่าน ทุกอย่างที่ออกจากครรภ์ครั้งแรกนั้น ท่านจงแยกถวายแด่พระยาเวห์ และลูกสัตว์หัวปีตัวผู้ทุกตัวที่เกิดจากสัตว์ใช้งานของท่านก็เป็นของพระยาเวห์ จงเอาลูกแกะไถ่ลูกลาหัวปี ถ้าไม่ไถ่ก็จงหักคอมันเสีย จงไถ่บุตรชายหัวปีทั้งหมดของท่าน และต่อไปภายหน้า เมื่อบุตรของท่านจะถามว่าทำไมจึงทำอย่างนี้ จงเล่าให้เขาฟังว่า พระยาเวห์ทรงนำพวกเราออกจากอียิปต์ คือจากแดนทาสด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ เมื่อพระทัยของฟาโรห์ดื้อไม่ยอมปล่อยพวกเราไป พระยาเวห์จึงทรงประหารลูกหัวปีทั้งหมดในแผ่นดินอียิปต์ ทั้งของมนุษย์และของสัตว์ เพราะฉะนั้นข้าจึงถวายสัตว์ตัวผู้ทุกตัวที่ออกจากครรภ์ครั้งแรกแด่พระยาเวห์ แต่บุตรชายหัวปีทั้งหมดของข้า ข้าก็ไถ่ไว้ พิธีนี้จะเป็นดังเครื่องหมายที่มือของท่าน และดังสัญลักษณ์ที่หน้าผากของท่าน เพราะพระยาเวห์ได้ทรงนำพวกเราออกจากอียิปต์ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ เมื่อฟาโรห์ปล่อยประชากรไปแล้ว พระเจ้าไม่ได้ทรงนำพวกเขาไปทางแผ่นดินของคนฟิลิสเตีย แม้ว่าจะเป็นทางใกล้ เพราะพระเจ้าตรัสว่า เกรงว่าเมื่อประชากรไปเผชิญสงครามเข้า พวกเขาจะเปลี่ยนใจและกลับไปยังอียิปต์ พระเจ้าจึงทรงนำประชากรอ้อมไปทางถิ่นทุรกันดารยังทะเลแดง ชนชาติอิสราเอลก็ออกจากแผ่นดินอียิปต์ มีอาวุธพร้อมทำสงคราม โมเสสเอากระดูกของโยเซฟไปด้วย เพราะโยเซฟให้ชนชาติอิสราเอลสาบานเป็นมั่นเหมาะว่า พระเจ้าจะทรงเยี่ยมเยียนพวกท่านอย่างแน่นอน แล้วพวกท่านจงเอากระดูกของเราไปจากที่นี่ด้วย พวกเขาออกจากเมืองสุโคตไปตั้งค่ายที่เอทาม ซึ่งอยู่ริมถิ่นทุรกันดาร พระยาเวห์เสด็จนำทางพวกเขาในเวลากลางวันด้วยเสาเมฆ และในเวลากลางคืนด้วยเสาเพลิง ให้พวกเขามีแสงสว่าง เพื่อจะเดินทางได้ทั้งกลางวันและกลางคืน พระองค์ไม่ได้ทรงให้เสาเมฆในเวลากลางวัน และเสาเพลิงในเวลากลางคืน คลาดจากเบื้องหน้าประชากรเลย
ตอนต้นปีนะครับผมพาลูกชายและลูกสาวไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะนะครับเป็นสวนสาธารณะที่ไว้สำหรับการปั่นจักรยานเป็นหลักนะครับจึงมีที่สำหรับการให้เช่าจักรยาน ผมพาลูกๆไปแล้วก็ ตั้งใจว่าจะพาเขาไปฝึกปั่นจักรยานในช่วงที่ปั่นจักรยานผมจะจับ ท้ายจักรยานเอาไว้บางครั้งผมก็นั่งไปกับเขาด้วยแต่พอเริ่มรู้ว่าเขาเริ่มที่จะ พัฒนาแล้วก็ปั่นเองได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็จะปล่อยมือนะครับให้เขาปั่นไปด้วยตัวเองช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะเอ็นซ้ายเอ็นขวามันจะยังไม่มั่นคงนะครับถนนเนี่ยมันก็อาจจะกว้างสักหน่อยหนึ่งแต่พอคนที่ปั่นไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยก็จะปั่นไปทั่วถนนเลยนะครับช่วงแรกก็ดูเหมือนอันตรายแต่ผมจะคอยเดินตามหลัง ตามดูเขาตลอดนะครับช่วงที่อันตรายผมก็จะไปจับเขาไว้แล้วไปด้วยกับเขาช่วงที่ไม่มีใครช่วงที่ดูเหมือนเขาจะทำได้ผมก็ปล่อยให้เขาปั่นต่อไป ผมเห็นสายตานะครับของลูกชายเวลาที่เขาปั่นเสร็จแล้ว ตาเขาเป็นประกายแล้วเวลาเขาออกเสียงว่ายาฮูเขาหมายถึงเขาทำได้แล้วเขาปั่นได้แล้วเป็นความยินดีที่เขาประสบความสำเร็จกับสิ่งที่เขาได้กระทำนั้นโดยมีคุณพ่อคอยดูแลปกป้องคุ้มครองคอยช่วยเหลือเขาผลักดันชีวิตของเขาอยู่เบื้องหลัง ผมอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้แล้ว รู้สึกได้ถึงการ support ของพระเจ้ามาถึงชีวิตของผู้เชื่อทุกๆคน พระเจ้าปกป้องเขาดูแลชีวิตของเขาโดยเฉพาะกับชนชาติอิสราเอลที่เขากำลังเผชิญความยากลำบาก และเขากำลัง ทุกข์ยากลำบากในวันนั้น พระเจ้า เป็นเหมือน คนที่คอยปกป้องดูแล ให้การคุ้มครองชีวิตของเขา พระเจ้าให้เสาเมฆและเสาเพลิงเพื่อพิทักษ์รักษาชีวิตของเขานำเขาไปจนถึงจุดมุ่งหมายในชีวิตของพวกเขา วันนี้ผมใช้หัวข้อในการศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันว่าเสาเมฆและเสาเพลิงนะครับ จากพระคำของพระเจ้าในข้อที่ 11 และข้อที่ 12 อีกครั้งที่พระคัมภีร์ได้พูดถึง การถวายสัตว์หัวปีเพื่อระลึกถึงการที่พระเจ้าทรงนำ อิสราเอลมาออกมาจากอียิปต์โดยการที่พระเจ้าให้ภัยพิบัติทั้ง10ประการนั้นนะครับทำให้ฟาโรห์ได้ยอมแพ้และเขาก็ออกมาจากอียิปต์นั้นได้ในข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 14 พูดถึงการทรง อวยพรจากพระเจ้าเป็นพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ที่นำพวกเขา ออกมาจากอียิปต์ได้ข้อที่ 17 และข้อที่ 18 นะครับ พระเจ้านำอิสราเอลนะครับ เพื่อจะไปแผ่นดินแห่งพระสัญญาของพระเจ้า โดยปกติจากอียิปต์ไปแผ่นดินพระสัญญาเนี่ยสามารถเดินทางใช้เวลาระยะสั้นๆก็ได้ แต่ว่าระหว่างทางที่เขากำลังจะเดินเนี่ยนะครับเขาจะต้องไปเจอกับชนชาติหนึ่งที่ชื่อว่าฟิลิสเตีย ฟิลิสเตียเป็นชนชาติที่มีคนตัวใหญ่มาก นะครับและถ้าจะผ่านไปและต้องทำสงครามกับฟิลิสเตีย อิสราเอลจะท้อใจซะก่อน พระเจ้าจึงนำเขาออกไปอีกทางหนึ่งแทนที่จะเดินตรงไปที่แผ่นดินคานาอันเลยพระเจ้าให้เขาอ้อมลงมานะครับที่ ถิ่นทุรกันดารไปยังภูเขาซีนายก่อนนะครับเพื่อเขาจะไม่ต้องเผชิญสงครามคนอิสราเอลจะได้ไม่ท้อใจซะก่อน ในข้อที่19นะครับได้บันทึกว่าโมเสสได้นำกระดูกของโยเซฟเดินทางไปด้วยเพราะเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาจะฝังร่วมกับ ชนชาติของเขา ในข้อที่20ถึงข้อที่22ได้พูดถึงการนำของพระเจ้าและปกป้องของพระองค์โดยการ เอาเสาเมฆและเสาเพลิงมาดูแลชีวิตของอิสราเอล ตลอดการเดินทางจนไปถึงที่ที่พระเจ้าทรงโปรดนำพาเขาให้ไปถึงนั้น พี่น้องลองมาสังเกตด้วยกันสักครู่นะครับ เสาเมฆและเสาเพลิงนั้น มีคุณค่าอย่างไรในชีวิตของอิสราเอลเหล่านั้นได้บ้าง ในเวลากลางวันเวลาเจอแดดร้อนๆโดยเฉพาะในท่ามกลางทะเลทราย มีหลายคนนะครับที่ถูกแดดแผดเผาและ บางคนอาจจะถึงกับเสียชีวิตด้วย ความยากลำบากกับการเดินในถิ่นทุรกันดาร การที่คน2 ล้านคนไปในถิ่นที่มันมีความยากลำบากไม่ง่ายเลยนะครับ และถ้ามีอากาศร้อนๆเราก็จะรู้ว่ามันจะเร่งเร้าให้เราเกิดอารมณ์เสียเกิดความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ และนั่นอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้พวกเขาท้อถอยก็เป็นได้พระเจ้าให้เสาเมฆเกิดขึ้นในเวลากลางวันเพื่ออะไรครับเพื่อจะบดบังแดดที่กำลังร้อนแรงเทไปที่ชีวิตของเขาทำให้ ร่มเงานะครับเกิดร่มเงาในชีวิตของเขาชีวิตเขาจึงร่มเย็นอยู่ได้ ดูในชีวิตของเราหลายครั้งทีเดียวที่มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตแต่พระเจ้า อาจไม่ได้ส่งให้เสาเมฆมาบังให้เกิดความร่มเย็นในชีวิตของเราโดยตรง แต่พระเจ้าพิทักษ์รักษาเราจากที่เราจะต้องเจอความยากลำบากเหน็ดเหนื่อยและ อ่อนกำลังเป็นอย่างมากพระเจ้าให้เหตุการณ์ต่างๆทำให้ชีวิตของเราสามารถอยู่อย่างร่มเย็นได้ พระเจ้าส่งเสาเมฆในฝ่ายวิญญาณนะครับอาจจะตามองไม่เห็นมาเพื่อพิทักษ์รักษาปกป้องเราเราสามารถเดินในแต่ละวัน ได้ด้วยสันติสุขและความร่มเย็น พระวจนะของพระเจ้าได้บอกอีกนะครับในเวลากลางคืน เราจะสังเกตเห็นว่าในเวลากลางคืนเนี่ยเราจะมองอะไรได้ไม่ชัดเท่าไหร่ บางครั้งเวลาเราเดินไปหลุมบ่อที่อยู่ข้างหน้าเราก็ไม่รู้นะครับ เมื่อเราเดินในความมืด โอกาสที่ศัตรูสัตว์ร้ายต่างๆจะโจมตีเรา ก็เป็นไปได้มากทีเดียว อิสราเอลเดินผ่านถิ่นทุรกันดารด้วยความมืดมิดเขาไม่รู้ว่าหนทางที่เขาจะไปควรจะไปทิศทางไหนควรจะก้าวเดินอย่างไรศัตรูจะโจมตีเขาตอนไหน เมื่อเขาอยู่ในความมืดชีวิตเขาเต็มไปด้วยความกลัวนะครับ และความหวั่นไหวความไม่มั่นคง แต่เมื่อพระเจ้าประทานเสาเพลิงในชีวิตของเขา เพลิงนี้ไม่ได้เผาผลาญเขาแต่เพลิงนี้ส่องสว่างทำให้แม้ในเวลากลางคืนเขาสามารถเดินทางและมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าได้เขารู้ว่าเขาจะควรจะเดินไปทางไหนเขารู้ว่าเขาควรจะป้องกันศัตรูของเขาทิศทางไหนที่จะมา เมื่อเขามีความสว่าง จากเสาเพลิงที่พระเจ้าทรงปรากฏกับเขานั้น พระเจ้า ส่งเสาเพลิงมาเพื่อส่องสว่างปกป้องเขาและทำให้เขามองเห็นหนทางต่างๆพี่น้องที่รักครับ บางอย่างในชีวิตของเรา บางช่วงเวลาในชีวิตของเรา เราอาจจะอยู่ในช่วงแห่งความมืดมิดก็เป็นไปได้ พระเจ้าทรงเป็นความสว่าง พระเจ้าจะส่องสว่างทำให้เรามองเห็นอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น บางครั้งปัญหาที่เราเผชิญอยู่ในครอบครัว เป็นเหมือนความมืดที่เรามองไม่เห็นความสว่างเลย การทะเลาะเบาะแว้งระหว่างสามีภรรยา การจะช่วยลูกบางคนที่ติดยาอยู่ที่ติดเกมอยู่ที่กำลังเผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆเรามองไม่เห็นทางออกเลยเหมือนเรากำลังเดินอยู่ในความมืด แต่พี่น้องที่รักครับ ให้เรามั่นใจนะพระเจ้าทรงเป็นความสว่างพระเจ้าประทานเสาเพลิงมา ช่วยเหลืออิสราเอลอย่างไร พระเจ้าจะเปิดส่องสว่างให้เรามองเห็นทางแม้ในท่ามกลางความมืดด้วยอย่างนั้น ขอพระเมตตาของพระเจ้าอวยพระพรแก่เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เราเผชิญอยู่ในครอบครัวของเรา บางครั้ง ในธุรกิจการงานที่เราทำอยู่ ช่วงโควิด -19 นี้หลายคนคงเผชิญกับปัญหาไม่น้อยทีเดียว บางคนก็ยังมองไม่เห็นทางนะครับว่าจะไปได้อย่างไร แต่พระเจ้าของเรา เป็นพระเจ้าผู้มีเสาเมฆและเสาเพลิงเพื่อปกป้องคนของพระองค์และช่วยเหลือคนของพระองค์ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆได้ โดยเฉพาะเสาเพลิงของพระเจ้านั้นจะทำให้เรามองเห็น ช่องทางหนทางต่างๆข้างหน้า บางครั้งความเหนื่อยล้าความเหน็ดเหนื่อยของเรานะครับทำให้เราไม่อยากจะต่อสู้ไม่อยากจะก้าวต่อไป พี่น้องที่รักครับพระเจ้าอยู่ด้วยกับเรา พระองค์จะประทานเสาเมฆและเสาเพลิงปกป้องเราทั้งหลายให้เรามีกำลังขึ้นและก้าวเดินไปด้วยความหวังกับพระองค์ด้วยกันนะครับ อธิษฐานกับพระองค์ด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์เจ้าข้าขอบคุณสำหรับเสาเมฆและเสาเพลิง แม้เรามองไม่เห็นแต่พระเจ้าได้ทรงประทานสิ่งนี้เพื่อพิทักษ์รักษาปกป้องและอำนวยช่วยเราทั้งหลายให้เราทั้งหลายผ่านพ้นวิกฤตให้เราทั้งหลายก้าวไปอย่างมีความหวังและมองเห็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของเราต่อไป ขอพระเจ้าผู้อุปถัมภ์เราสนับสนุนเราทำให้เราสามารถพบและประสบกับสิ่งที่ดีงามและนำสันติสุขมาสู่ชีวิตของเราได้ อธิษฐานกับพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ถ้า Living Life รายการเฝ้าเดี่ยวเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ อย่าลืมที่ท่านจะกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็สามารถรับชมนะครับ รายการอื่นๆ ผ่าน YouTube แล้วก็ Facebook ของ cgntv ไทย แล้วก็รวมทั้งถ้าท่านใดอยากจะคอมเมนต์หรือนำเสนอข้อดีๆนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ